สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับ FC สาวน้อยเป็นเพลง FC น้องอุ๋งอิ๋งครับ สวัสดีพี่ต้องครับ นัดกันไว้ว่าจะไปบ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับ ลุกบ่ขึ้นครับมีแต่พี่ใหญ่ไปมื้อเนี่ยโอ้ยเบิ่งคลิป
กินข้าว
ขอบตาข่อยดำไปแล้วบ่มีโอกาส
เรามาเว้า
บ่มีโอกาสหายใจเลยมื้อนี้ครับ
บ่ได้เบิ่งก็ว่าเบิ่ง
ไปเบิ่งแต่คลิปนับตังค์ซื้อเอาสองคลิปไม่ธรรมดาบ้านเมียงเขาเอาคลิปเดียวทันละ
มันมีเซอร์ไพรส์ที่ว่า อันป้าเรานับบ่ทน
อืม
เพิ่นเราไปยืมเครื่องมาแต่ธนาคาร
อ่า
ข้อยบ่เคยเห็นข้อยก็ซื้อโอ้ยม่วนคือหยังนี่
<laughs>
แม่น้อยก็นั่งเบิ่งอยู่นี่ ก็เลยมีการแบบว่าเราจะไปซื้อเครื่องนับเงินบัดนี้
ดีใจปลื้มใจถึงผู้ให้ถึงผู้รับถึงพี่น้อง
แม่น
FC เป็นผู้ให้มา ผู้รับก็คือน้องอุ๋งอิ๋ง ครับได้ซอยกันสร้างบ้านสร้างเฮียน สานฝันอีหลาน้อยให้เป็นจริงเนาะ
คิดเบิ่งเนาะ เงินหลายๆแหม ลูกไหว้เอาหั้นแหม
อ่า
ไปละเทื่อละเทื่อจักแสนเทื่อจักล้านเทื่อจะว่า
ครับ
ไหว้เอาไหว้ ไหว้แต่เมื่อยอยู่เด้
โอ้ยเมียเธอได้ก็ไหวเอาตังค์เนาะก็เพราะไหวอยู่
แม่น ก็พูดถึงว่าเนาะมัน
ปลื้มใจปลื้มใจ น้ำพี่น้องได้เห็นแบบนี้ก็คือเงินบ่ได้เอาไปใส่อันอื่นเลย
ผู้ลางคนว่า เงินเอาไปไสได้ล่ะก็เห็นเฮ็ดให้เห็นเลยชัดเจนเลย
อืม
นับฮอดแบงค์20ให้
มาไล่ทิปบ่ทิปก็เบิ่งเอาหมองนี่ล่ะ
เทฮอดอันออมสินให้
ครับ
นับหมดทุกบาททุกสตางค์
ครับ
บ่ได้เอาไปไส แซ่บๆ สุดยอด ข้อยนึกว่าเจ้าสิไป
นัดกับพี่น้องไว้จังได๋ค่อยขับรถผู้เดียวไหม
บ่
มื้อแลงนี่ก็ขับไปอีกพุ่นโชคชัยพุ่นน่ะ
250โล ไกลอีก มาถ่ายคลิปให้น้องเบิ่ง
ข่อยเลยลุกบ่ไหว
มันทุกข้อ บ่ปานใด
มื้อนี้เน็ตบ่ค่อยดีบ่
ก็คล้ายกว่ามื้อวานอยู่
แต่ว่ามื้อนี้ก็เริ่มไล่กลุ่มปิด วันแรกครับวันที่27ถึงวันที่ 5
ใหม่พัชรี
บ่แม่นมื้อนี้แคทมื้อนี้แคท
อ้าว อ๋อแคทเหรอ
ป๋าเมียมาเลยป๋าเมียมาเลยอาย
มาเลย เนี่ยมาเลยอ่าน
ใจบ่
ใจบ่ใจบ่
ใจบ่ เด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ
จึบจึบ มันได้บ่หลายคลิปหรอกพี่น้อง อ่ะแต่เช้าเด้อ11กำลังโหลด
โอ้หาเด็กดัก <laughs> ข่อยบ่เฮ็ดมื้อถึง10คลิปจักเที่ยข่อย จักเป็นจังได๋ หรือว่ามันเริ่มเฮ็ดตอนแลงบ่ มันก็เลยบ่ฮอด
มันก็เลยเป็นความเคยชิน ข้อยนี่ต้อง ตอนสามารถต้องมีห้องทองละ 3
แม่นแล้วกูต้องขับรถให้เจ้าเจ้าก็ได้นอนมานำรถเนาะ
แม่น แม่นบัดนี้ข้อยนอนมาฮอดงานแล้วข้อยนอนได้บัดนี้
แต่แรกข่อยก็ว่าสินอนมานำรถนั่นล่ะ จะอีนอนจังได๋ทั้งนอนทั้งขับ
มาหางานก็คือนอน นอนอิ่มแล้ว
ครับ
ลุยไทยพี่น้องเบิ่ง
ครับ
ทุกวันจะเป็นอย่างนี้
ออกมาไปล่ะอุ๋งอิ๋ง
ตอนคอยออกมากำลังอาบน้ำ
จังไดออกมาบ่ไกลบ้านเพิ่น
บ่ไกล
30-40 โล มาฮอดนี่
47 โลใกล้ๆออกมาบ้าง ก็มันเห็นกับเหลี่ยมมัน10 กว่าโลก็หอด
ครับ มาฮอด ก็ได้นอน6 โมง 7 โมงเช้าแม่ก็ตื่นบ่าย 2บ่าย 3ก็เบิดเวลาไปแล้วก็กินข้าวกินน้ำ
ออกมา7 โมงกว่า รับ มาตื่นอยู่นี่5 โมงครึ่งแล้วก็ไปเลย โอเคอยู่
ครับ อันนี้เขาอยู่แห่งหนตำบลใดคนเนี่ย
บ้านขวาว อำเภออุทุมพรพิสัย
จังหวัดศรีสะเกษ
ศรีสะเกษ
ครับ มาครับพี่น้องครับมือแรงสนามดีโอ้ยเดินกว้างขวางไร
ปลอดโปร่งมากเลยเนี่ย
แมน
ปลอดโปร่ง
เลยสดคุมปิดมือแรกน้ำ
พายุออกหมดแล้ว
กินยังไงกิน แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่คืออยาก
โอ้ยแห้งเป็นโรคเก่าอยู่นั่นก็อย่าไปกินแต่หน่อไม้นะ
ขอกินแต่น้ำมัน
ว่า
ขอกินแต่น้ำมัน
เพิ่นห้ามหมอห้ามกินหน่อไม้ แต่ว่าสดเอา
ก็ยังพอกินแต่น้ำมันไม่ได้กินหน่อไม้
<laughs>
แต่มันไม่กินกันยังไงนะ
คือกันว่ากับเจียดปลาไหลกินน้ำแกงน่ะ
เออ <laughs> เอาพอกินแต่น้ำมันเดียว
<laughs> ครับ
กินแต่น้ำแซ่บ
ไปเลาะเบื้องข้างหน้าก่อนบัน
พี่น้องมาล้างขาล้าง
ทุกแผนกอะติดตั้ง
คิดฮอดเด้อ
ขาอยู่ครับ
คิดถึงนะครับ
<laughs>
เราบอกซุมือได้เลยนี่ หนาไปสิ
เขาโอ้มาส่งแชทผิดกลุ่มบ่ <laughs> เครื่องปั่นสตาร์ทแล้วนะครับ จูดี้สตูดิโอมาแล้วครับ
กำลังหาสัญญาณเน็ตครับผม
ภาพชัด เสียงชัด เน็ตดีบ่ล่ะมื้อนี่
เน็ตดีอยู่ครับ
โอเค ครับเอา ไม่ยังไงเนี่ย โอ้อันนี้ป้ายสำหรับนักเลงนะครับนี่ ประกาศห้ามทะเลาะวิวาท ภายในบริเวณผู้ใดฝ่าฝืน โอ้ปรับ303,000เอาพี่น้องครับผู้ใดคิดว่าที่อยาก มีเรื่องทะเลาะวิวาทหรือว่าจีมาตีกันก็เตรียมเงินมานำ303,000ไม่หรอไม่โหม จากข้าหมอลำเลยค่ะ
จ่ายค่าหมอลำเลยนะคะ
ที่ว่าเอาละเมื่อเนี่ยพร้อมใจละ330,000นี่มาตีกันใช่
เลยอยากจ่ายตีเลย
<laughs> สุดยอดครับ พี่น้องป้องไปครับก็ว่าปูสาดนางล้อแล้วก็มี สุดยอดศรีสะเกษ คิดว่าอบอุ่นทุกสนามแหละครับ ปีหน้าแห้งขี้ไร ฝากด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องใหม่มาแรง คอนเทนต์แต่ละอันนี่โอ้ยเป็นหนาคิกขนาดเลย ฮะอะไรยังไงแบบนั้นจ้างสั้นจ้างซี่โอ้
22,000แล้วเด้นี่
ตอนนี้ 22,000 คนติดตามสำหรับช่องบ่หลับบ่นอนลำเพลิน Official พี่น้องผู้ใดบ่ได้กดเข้าไปกดติดตามครับ
ครับ ฝากกดติดตามนะครับบลับบนอนลำเพลิน Official
นี่พี่เอ็ดดี้พี่ใหญ่เฮาครับดำเนินช่องเอง บ่ได้ใส่บ่ได้ท้ายให้หรอกวะ
ว่าเดียว
จัดเองเลย นั่งร้านสั้นหกกับท้ายเอง
บ่มีผู้ใดกล้าปีนนักละ
ต้องมาแรง
ครับเอาสนับสนุนครับ คนในองค์กรพี่น้อง พอได้มีรายได้พอได้ค่าขนมข้าวต้ม ครับ แล้วก็มือปิดฤดูกาลครับพี่น้อง 15 กรกฎาคมครับเรียนเชิญครับ สนามกีฬาบ้านแพงตำบลแพงอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับ ให้พี่น้อง ไปม่วนไปซื้อน้ำกัน พบกับแสงสีเสียงยิ่งใหญ่ตะกรันตา ครับ สำหรับเครื่องเสียงเขาก็มีรถลำโพงแบบนี้ครับ สองข้างจอดเฮียงกันเลยแต่ละฝั่งนี่คือ ฝั่งละสองคันครับขอบคุณอาจารย์สายันทองสวัสดิ์ด้วยนะครับ อุบลสายันซาวครับเรา เอารถมาซอยครับ แล้วก็ไฟครับอาจารย์ยะมาสเตอร์ดีไซน์ว่าอีไซบีม50ตัวท่านอีไซหม่องจังไดนะครับ รอเบิ่งครับพี่น้อง หรือว่าพี่น้องบ่สามารถมาได้กับกลุ่มปิด ออนไลน์ครับ 159 บาทลุ้นสร้อยคอทองคำ10 เส้นครับ แล้วก็แจกงัวพร้อมด้วยพี่น้องครับ แจกงัวด้วยแจกงัวด้วย
ฝ่ายรักษาความสงบนะครับสหแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจ
ครับ
พี่น้องตำรวจของเรา สองท่านนะครับทั้งความไม่ดีนะครับก็ได้ตั้งแต่ประธานนะครับ ได้ประเสริฐคนกีฬารองประธานนะครับอยู่แผนกขายบัตรและอยู่หน้างานเดี๋ยวเรานะครับ นายสุริยันถาวรนะครับนายประสิทธิ์สุรีกันผู้ช่วยนะครับนายวิระจำปาหอม นายสมพงษ์
นี่ ห้าม โอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องซ้ำนี้นะครับ พบกันคลิปหน้าครับ